วงการบันเทิงนี่ต้องบอกว่าทุลักทุเลพอสมควรพ่อเป็นตาแกใกล้จะมองไม่เห็นแล้วครับถ้าไม่ได้รับการรักษาตาจะบอดครับผมพูดอยู่ผมยังขนลุกเลยครับว่าผมกราบก้มกราบลงตรงนั้นเลยมันเป็นความฝันที่เกินฝันมากๆเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะถ่ายทอดวัฒนธรรมอีสานพ่อผมได้รับบทมาเต็มๆผมอุทานกับตัวเองแล้วแบบฮากินหัวมึงเอ้ยมันเป็นความรู้สึกคล้ายๆแบบว้าวจริงเหรอวะดีใจภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเราก็ได้มีชื่อจารึกไว้ว่าเฮ้ยเป็นนักแสดงหลายร้อยล้านนะ
ความเยือกเย็นกลืนใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยังย่านต้องใช้ชีวิตลำพัง
สวัสดีครับผมเน็ค นฤพลครับหรือบักเจิดในหนังสัปเหร่อครับผม
ล้างแผลศพ แม่มันนี่ใหญ่กว่างานศพคนอีกว่ะ มึงเป็นบ้าที่เจิด
พื้นเพเน็กเป็นคนจังหวัดสุรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิครับผมเส้นทางสู่วงการบันเทิงนี่ต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความทุลักทุเลพอสมควรช่วงเวลาที่ผมเข้ากรุงเทพแรกๆผมเฮ็ดงานเซเว่นก่อนที่สิไปประกวดไมค์ทองคำพ่อเป็นเหมือนตาแกใกล้จะมองไม่เห็นแล้วครับเป็นต้อเป็นอะไรประมาณนี้ครับผมถ้าไม่ได้รับการรักษาตาจะบอดครับเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะผมก็กินน้อย40 บาทต่อวันเท่านั้นเลยในใจมันต้องว่าต้องเก็บเงินอยากพาพ่อไปรักษาตาการที่พ่อกลับมามองเห็นได้ชัดเหมือนเดิมมันคือความสุขของคนเป็นลูกตอนที่ผมไปประกวดรายการไมค์ทองคำซีซั่น2ผมก็เลยได้เอาความฝันของตรงเนี้ยไปเล่าให้คุณครูสลาฟังบนเวทีครูสลาก็เลยบอกว่าเอ้ยบักหลาไปรักษาตาที่วัดไร่ขิงเด้อเรื่องค่าใช้จ่ายครูสิดูแลเองผมพูดอยู่ผมยังขนลุกเลยครับว่าผมกราบ ก้มกราบลงตรงนั้นเลยการที่ผมมารายการเนี้ยอยากได้รางวัลเพื่อที่จะไปรักษาตาให้พ่อพอรักษาแล้วก็ดีขึ้นพ่อก็กลับมามองเห็นปกติแล้วหลังจากนั้นครูสลาก็เลยให้ผมเนี่ยไปเหมือนตอบแทนบุญคุณของวัดไร่ขิงบ้างเพราะว่าโรงพยาบาลเมตตาประชารัฐเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ติดกับวัดไร่ขิงเลยเครือเดียวกัน ผมไปเป็นเด็กวัดวัดไร่ขิง3เกือบ4 ปีวัดไร่ขิงตอนนั้นอ่ะมันก็จะมีกิจกรรมสานฝันเพื่อน้องพี่ร้องน้องสุขก็จะหาเงินจากการเปิดหมวกของพวกผมไปให้น้องๆในถิ่นทุรกันดารไปช่วยเหลือเด็กที่ขาดแคลนคุณทรัพย์ทางการศึกษาครูสลาบอกว่าเราจะได้ไปฝึกฝนตัวเองด้วยเสาร์อาทิตย์ก็เปิดหมวกร้องเพลงเพื่อหาทุนการศึกษาให้น้องๆจันทร์ถึงศุกร์ก็ขายของอยู่ที่วัดไร่ขิงพอผมได้ทำงานกับแกรมมี่มากขึ้นผมก็ได้ไปกราบลาก็คือเจ้าพระคุณแย้มผมทำหลายเพลงมากกว่าจะมีเพลงเจ็บสำฟ้าเป็นบักเจิดเนี่ยมันเป็นความฝันที่เกินฝันมากๆทางไทบ้านติดต่อมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไทบ้านเดอะซีรีส์นะหนังเป็นจักรวาลที่เราติดตามมาตั้งแต่ภาคแรกของเขาผมถึงขั้นที่คุยกับทีมงานของแกรมมี่พี่ลดค่าตัวให้เขาหน่อยได้ไหมครับอยากเล่นจริงๆน้อยลงไม่เป็นไรขอแค่ให้ผมได้เล่นผมมีความรู้สึกว่ามันมีความเรียวมันมีความเป็นธรรมชาติตัวเน็กเองเป็นเด็กที่สไตล์การแต่งตัวหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีความเป็นไทยบ้านมีความบ้านนอกอยู่เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะถ่ายทอดวัฒนธรรมอีสานได้อยู่เสี้ยวหนึ่งของเขา ก็ดีพอผมได้รับบทมาเต็มๆผมอุทานกับตัวเองแล้วแบบฮากินหัวมึงเอ้ยมันเป็นความรู้สึกคล้ายๆแบบว้าวจริงเหรอวะคือบทมันไม่ใช่แค่เดินผ่านนะครับเป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งผมจะเล่าในเรื่องของความรักที่เกี่ยวกับครอบครัวเสี่ยงจะเล่าเรื่องความรักเกี่ยวกับชู้สาวณเวลานี้ที่นั่งสัมภาษณ์อยู่ผมก็รู้สึกว่ากูฝันไปหรือเปล่าวะคือมันหลายปีมาแล้วต่อจากพี่มากยังไม่มีใครทำหนังแล้วประสบความสำเร็จได้มียอดรายได้ได้ถึงตอนนี้ขณะที่เราอัดอยู่ก็600 ล้านมันจริงเหรอวะคือเราไม่ใช่นักแสดงที่มีชื่อเสียงหรือดังหรือเป็นแม่เหล็กที่สามารถดึงดูดคนนี่แหละครับผมถึงบอกว่าเพราะเป็นความเลียวของพวกเราหรือเปล่าความเป็นอีสานความเป็นไทยบ้านความสื่อสารออกมาด้วยความจริงใจหรือเปล่ามันทำให้ผลตอบรับออกมาแบบนี้ ดีใจภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเราก็ได้มีชื่อจารึกไว้ว่าเฮ้ยเป็นนักแสดงหลายร้อยล้านนะหนังเรื่องนี้มันทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีด้วยเหรอพิธีกรรมโยนไข่มันมีด้วยเหรอพิธีกรรมสอนขวัญหรืออะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผู้กำกับและทีมงานได้ยกไปสอดแทรกไว้ในหนังเด็กยุคใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีพิธีกรรมมันมีประเพณีนี้ในอีสานด้วยเหรอผมเนี่ยถ่ายหนังเรื่องนี้จบผมสามารถเป็นสัปเหร่อได้จริงๆคาถาทุกคาถาผมท่องได้เพราะต้องเตบอกว่าพี่ครับไอ้ท่องให้ได้เนี่ยเด้อครับผมอยากให้ท่องให้ได้ครับผมอยากให้มันจริงที่สุดยกตัวอย่างเราจะเก็บอัฐิมันจะท่องประมาณว่าอิมัสมิงกายเยเกสาโลมานะขาซึ่งมันยาวมากแล้วก็มีอีกหลายๆคาถาเช่นแบบตอนสับโลงตอนเอาผีเข้าโลงตอนทำนู่นนี่นั่นผมมองว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีคุณค่ามากทำงานกับความตายผมว่ามันมีไม่กี่คนหรอกที่จะแบบเสียสละเงินเดือนก็ไม่ได้แล้วก็เลือกปฏิบัติไม่ได้ด้วยเขาจะตายจะเสียชีวิตในรูปแบบไหนเราก็ต้องทำเราก็ต้องดูแลเขาเผาเขาก็ต้องไปอยู่เป็นหมู่เขาอยู่จนแบบเขี่ยศพเขี่ยอะไรให้มันเป็นกระดูกออกมาจนเสร็จสรรพเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีเกียรติและก็คือการเสียสละ ที่งดงาม
ความเยือกเย็นกลืนใจคุณมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง ย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า